สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวางในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิต ที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอเล่าข่าวเด่นในอดีต อี พี ยี่สิบแปด ให้ท่านฟังดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกสำหรับวันนี้คือเรื่อง จับตายโจรผัวเมีย วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจเอกพงษ์พันธ์พร้อมมูล ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยพันตำรวจโทอิทธิพรสันติวิริยะ รองผู้กำกับ ร้อยตำรวจเอกวรพลสุคนธร สารวัตรสภอพลานกระต่าย ร้อยตำรวจโทจอมทรัพย์อิน รองสารวัตรปราบปรามสภอเมือง ร้อยตำรวจโทเริงเกียรติโสธรเจริญศิลป์และกำลังตำรวจอีก สี่สิบ นาย เดินทางไปล้อมจับนายเป้หรือเสือน้อยเจริญสุข อายุ สี่สิบ ปี ขุนโจรผู้โด่งดัง ซึ่งก่อคดีปล้นฆ่าไว้มากมายที่บ้านหนองหัววัว หมู่ที่สาม ตำบลหนองหัววัว อำเภอพรานกระต่าย เมื่อไปถึงที่หมาย พันตำรวจเอกพงษ์พันธ์ได้สั่งการให้ตำรวจตั้งด่าน เพื่อสกัดการหลบหนีของเสือน้อยไว้รอบพื้นที่ ระหว่างนั้นมีชายหญิงคู่หนึ่งใส่เสื้อหม้อห้อม สะพายย่าม สวมงอบปิดบังใบหน้า คล้ายชาวไร่ชาวนา เดินตามหลังกันมาเพื่อผ่านด่านของตำรวจไป ทางตำรวจเกิดความสงสัยจึงส่งเสียงประกาศไปว่า ถ้าเป็นคนดีขอให้หยุดตรวจค้นก่อน พอสิ้นเสียงของตำรวจชายคนดังกล่าว ได้ตวัดอาวุธปืน เอ็ม สิบหก ที่สะพายซ่อนไว้ด้านหลัง ขึ้นมากราดยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างดุเดือดหลายนัด ตำรวจซึ่งระวังตัวกันอยู่แล้ว ต่างพากันกระโดดหลบวิถีกระสุนไปได้อย่างหวุดหวิด ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ชายคนดังกล่าวก็คือเสือน้อยที่ตำรวจกำลังต้องการตัว ได้ควักระเบิดน้อยนาออกมาจากย่ามขว้างใส่ตำรวจสามลูกซ้อนเพื่อเปิดทางหลบหนี แต่เดชะบุญสะเก็ดระเบิดไม่ถูกผู้ใดเลย ระหว่างที่เสือน้อยกำลังจะขว้างระเบิดลูกที่สี่ ตำรวจได้ยิงสวนเข้าใส่ร่างของเสือน้อย จนเสือน้อยล้มลงไปทับระเบิดของตนเอง แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นตูมใหญ่ แรงระเบิดทำให้เสือน้อยท้องแตก เครื่องในไหลทะลักออกมาตายคาที่ หญิงสาวที่ตามหลังเสือน้อยมาก็คือนางทองอายุ ยี่สิบห้า ปี เมียของเสือน้อย เมื่อเห็นผัวของตนพลาดท่าถูกตำรวจจับตาย ก็พุ่งตัวเข้าคว้าปืน เอ็ม สิบหก ที่หลุดจากมือผัวรัก ยิงเข้าใส่ตำรวจอย่างดุเดือด ตำรวจจึงตัดสินใจยิงตอบโต้ กระสุนถูกนางทองเสียชีวิตคาที่ไปอีกศพหนึ่ง หลังจากเสียงปืนสงบลงตำรวจได้เคลื่อนที่เข้าไปตรวจสอบที่ร่างของเสือน้อยและนางทองเมียรัก พบว่าเสือน้อยถูกระเบิดของตัวเองจนร่างกายแหลกเหลว ส่วนนางทองเมียของเสือน้อยถูกกระสุนปืนของตำรวจหลายแผลนอนกอดปืน เอ็ม สิบหก ตายเคียงข้างร่างผัวรัก เมื่อตรวจค้นภายในย่ามพบลูกระเบิดแบบน้อยหน่าอีกสามลูกปืนพกสั้นหนึ่งกระบอก ตำรวจจึงเก็บของกลางทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน หลังจากทำการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นได้ส่งศพไปผ่าพิสูจน์ตามขั้นตอนต่อไป สำหรับประวัติของเสือน้อยและนางทองเมียสาวคนสวยเป็นเสือร้ายปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์และดักปล้นรถบรรทุกมาอย่างโชคโชนหลายคดี โดยก่อคดีและแผ่อิทธิพลในเขตอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรและอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย ก่อนที่จะถูกจับตายไม่นานเสือน้อยและนางทองได้ใช้ปืน เอ็ม สิบหก ยิงในเรืองถอนดอกผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลหนองหัววัวอำเภอพรานกระต่ายจนร่างพรุนถึงห้าสิบสามนัดตายคาที่ในบ้าน สาเหตุของการยิงเพียงเพื่อต้องการสร้างอิทธิพลให้ผู้ใหญ่บ้านและกำนันในพื้นที่เกรงกลัวพวกตน นอกจากนั้นเสือน้อยได้ฆ่าพลตำรวจบุญชูอัยกาตำรวจประจำสภอพรานกระต่ายไปอีกศพหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่ผ่านมา การปล้นทุกครั้งจะมีนางทองเป็นเสือสาวมือขวาติดตามไปปล้นด้วยแทบทุกครั้ง เมื่อเสือทองยิงเจ้าทรัพย์ไปแล้วนางทองก็จะคอยยิงซ้ำเพื่อให้เหยื่อตายสนิทนับเป็นโจรผัวเมียที่โหดเหี้ยมสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดสุโขทัยเป็นอย่างมาก ตำรวจได้ระดมกำลังออกตามล่าเสือน้อยและนางทอง แต่ทั้งคู่ก็พากันหนีรอดไปได้ทุกครั้ง จนกระทั่งมาหาญกล้าเดินผ่านด่านของตำรวจจนถูกเรียกตรวจสอบแล้วเกิดการยิงต่อสู้กันขึ้น ส่งผลให้เสือน้อยและนางทองต้องจบชีวิตไปในที่สุด เมื่อข่าวการตายของเสือน้อยและนางทองได้แพร่สะพัดออกไปปรากฏว่ามีชาวอำเภอพรานกระต่ายและชาวอำเภอคีรีมาศแห่กันมาดูศพทั้งคู่กันเป็นจำนวนมาก พอเห็นว่าเป็นศพของสองผัวเมียเสือร้ายจริงต่างก็ยกมือไหว้ท่วมหัวด้วยความยินดีและโล่งอก หลังจากต้องคอยหวาดกลัวว่าจะตกเป็นเหยื่อของเสือน้อยจนไม่เป็นอันทำมาหากิน พร้อมกับสาปส่งขอให้ทั้งคู่ตกนรกหมกไหมชดใช้บาปกรรมที่ทำไว้อย่างชั่วกับชั่วกันครับ เรื่องที่สองคือเรื่อง ดับต๋อยอาก้า ต้นเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พันตำรวจเอกสุรกิจมาลีศรี ผู้กำกับการสภ.อู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับแจ้งจากสายว่ามีอดีตนักโทษชายที่เพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นาน ผันตัวมาเป็นนักค้ายาในพื้นที่ตำบลอู่ทอง พันตำรวจเอกสุรกิจจึงสั่งการให้ร้อยตำรวจตรีวิเศษวิจิโน รองสารวัตรสืบสวนสภ.อู่ทอง เข้าตรวจสอบและวางแผนจับกุม ผลการสืบสวนทราบข้อมูลว่าชายคนดังกล่าวชื่อนายสมพงษ์พระมหาโยธี อายุ สี่สิบสี่ ปี อยู่หมู่ที่ห้า ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง มีฉายาเรียกขานในวงการนักเลงว่าต๋อยอาก้า เพิ่งพ้นโทษออกจากคุกในคดีฆ่าเมียตัวเองมาได้ไม่นาน หลังติดอยู่นาน แปด ปีเศษ เมื่อออกจากเรือนจำก็ได้หันมาเป็นนักค้ายาเสพติด จากนั้นก็หลบไปบวชเป็นพระ แล้วเพิ่งสึกออกมาจากวัดได้เพียงสิบกว่าวัน ก็ได้กลับมาค้ายาอีก โดยทราบว่านายสมพงษ์มียาเก็บซ่อนไว้ในบ้าน เพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้าขี้ยาในพื้นที่อำเภออู่ทอง ทางตำรวจจึงส่งสายไปทำการล่อซื้อ วันจันทร์ที่ เก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ร้อยตำรวจตรีวิเศษวิจิโน ดาบตำรวจชลินคงสุวรรณ ดาบตำรวจสัญญาสว่างใจธรรม ดาบตำรวจไพศาลลิอุบล เดินทางไปยังบ้านของนายสมพงษ์หรือต่อยอาก้า หลังจากได้รับการยืนยันจากสายว่า นายสมพงษ์พร้อมส่งยาบ้าที่ได้ล่อซื้อไว้ เมื่อตำรวจทั้งสี่นายเดินทางไปถึงที่หมาย ได้พากันเข้าไปหน้าบ้านของนายสมพงษ์ ร้อยตำรวจตรีวิเศษเป็นผู้เคาะประตูบ้านเรียกนายสมพงษ์ ปรากฏว่านายสมพงษ์เปิดประตูแง้มออกมาดู เมื่อเห็นว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ จึงใช้ปืนพกขนาด เก้า มม ที่ขึ้นลำไว้พร้อมก่อนแล้ว ยิงใส่กลุ่มตำรวจหลายนัด กระสุนถูกร้อยตำรวจตรีวิเศษที่หน้าท้องและลำคอรวมสองนัด ถูกดาบตำรวจตรีชลินที่หน้าท้องหนึ่งนัด พิษกระสุนทำให้ร้อยตำรวจตรีวิเศษและดาบตำรวจชลินร่างทรุดลงไปนอนกองกับพื้นในทันที บาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ ดาบตำรวจไพศาลถูกกระสุนเข้าที่แขนซ้ายได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังกระโดดหลบจนรอดพ้นจากการถูกยิงซ้ำไปได้ มีเพียงดาบตำรวจสัญญาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ถูกกระสุนปืนของต่อยอาก้า ซึ่งยิงสาดใส่กลุ่มตำรวจเป็นสิบนัด หลังจากยิงเบิกทางจนตำรวจนอนจมกองเลือด และกระโดดหลบออกไปพ้นหน้าประตูบ้านแล้ว นายสมพงษ์ได้วิ่งออกจากบ้าน หนีเข้าไปในไร่มันสำปะหลังรกทึบที่อยู่ทางด้านหลังบ้าน โดยมีดาบตำรวจสัญญาและดาบตำรวจไพศาลพากันวิ่งไล่ตามเสือร้ายไปติดๆ ถึงแม้ดาบตำรวจไพศาลจะถูกยิงบาดเจ็บที่แขนซ้าย แต่ก็ยังกัดฟันวิ่งไล่ตามไปอย่างกระชั้นชิด โดยมีการยิงต่อสู้กันไปตลอดทาง การดวลปืนระหว่างตำรวจกับคนร้ายในไร่มันสำปะหลังเป็นไปอย่างดุเดือด เพียงไม่กี่นาทีเสียงปืนของฝ่ายคนร้ายก็เงียบไป ตำรวจทั้งสองนายไม่กล้าบุมบ่ามตามลึกเข้าไปตรวจสอบ จึงต้องล่าถอยออกมาจากไร่มันสำปะหลังก่อน แล้ววิทยุไปที่สภ.อู่ทองขอกำลังมาเสริมเพื่อปิดล้อมพื้นที่โดยรอบล่าตัวต่อยอาก้าสื่อร้ายรายนี้ให้ได้ จากนั้นดาบตำรวจสัญญาได้รีบนำตัวตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสามนายส่งโรงพยาบาลอู่ทองเพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิตเป็นการด่วน ร้อยตำรวจตรีวิเศษบาดเจ็บสาหัสอยู่ในขั้นโคม่า แพทย์จึงรีบนำเข้าห้องผ่าตัดเพื่อพยายามยื้อชีวิตนายตำรวจอย่างเต็มที่ ใช้เวลาผ่าตัดนานหลายชั่วโมง แต่ในที่สุดร้อยตำรวจตรีวิเศษก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวสิ้นใจในเวลาต่อมา ทางด้านดาบตำรวจชลินที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน แพทย์ได้ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราชเนื่องจากมีเครื่องมือที่พร้อมกว่าจนสามารถช่วยเหลือดาบตำรวจชลินให้พ้นขีดอันตรายไปได้ แต่ก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤตต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ส่วนดาบตำรวจไพศาลซึ่งถูกยิงที่แขนซ้ายแพทย์ได้ทำการรักษาบาดแผลให้เป็นที่เรียบร้อย กำลังตำรวจของสภ.อู่ทองและพื้นที่ใกล้เคียงรวมประมาณหนึ่งร้อยนายได้กระจายกำลังโอบล้อมปิดทางออกจากไร่มันสำปะหลังที่นายสมพงษ์หรือต่อยอาก้าเข้าไปหลบซ่อนตัวไว้หมดทุกด้าน โดยมีการประกาศให้นายสมพงษ์ออกมามอบตัว พร้อมกับกันชาวบ้านให้ออกไปให้พ้นวิถีกระสุนป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นหากมีการยิงปะทะกันอีก การปิดล้อมพื้นที่ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ภายในไร่มันสำปะหลังก็ยังคงเงียบสนิทไม่มีการเคลื่อนไหวหรือเสียงใดๆออกมาให้ได้ยินทั้งสิ้น ตำรวจจึงลุกคืบกระชับพื้นที่เข้าไปในไร่มันสำปะหลังอย่างระมัดระวังเพื่อควานหาตัวนายสมพงษ์ จนในที่สุดก็พบร่างของนายสมพงษ์หรือต่อยอาก้านอนเสียชีวิตอยู่กลางไร่มันเนื่องจากถูกกระสุนปืนของฝ่ายตำรวจตั้งแต่ตอนดวลปืนกันแล้ว จากการชันสูตรพลิกศพพบว่านายสมพงษ์ถูกยิงเข้าที่หน้าผากลำคอไหล่ขวาและแขนขวารวมสี่นัด ในมือขวายังกำปืนก๊อกขนาดเก้ามมไว้แน่น ในกระเป๋ากางเกงมียาบ้าจำนวนยี่สิบสี่เม็ด ตรวจค้นในบ้านพบอีกสองร้อยเม็ด จึงยึดของกลางทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน นายสมพงษ์พระมหาโยธีหรือต่อยอาก้าเคยประกาศไว้หลายครั้งว่าพร้อมสู้ตายจะไม่ยอมให้ตำรวจจับเป็นและจะไม่ยอมเข้าคุกอีกอย่างเด็ดขาด ซึ่งต่อยอาก้าก็ได้สู้ตายตามที่ลั่นวาจาไว้ ในส่วนของร้อยตำรวจตรีวิเศษวิจิโนนายตำรวจผู้พลีชีพในครั้งนี้ได้มีการจัดพิธีศพให้อย่างสมเกียรติท่ามกลางความอาลัยของญาติพี่น้องและเพื่อนข้าราชการตำรวจเป็นอย่างมากครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องเจ้าทรัพย์ดวลปืนกับคนร้าย วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เวลาประมาณ สี่นาฬิกา ร้อยตำรวจโทยุทธชัยแจ่มกระจ่าง ร้อยเวรสปอเมืองนครปฐม ได้รับแจ้งมีเหตุยิงกันภายในร้านเชษฐ์วัฒนา จำหน่ายสุราต่างประเทศ ตั้งอยู่ที่ถนนเทสา ตำบลปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ร้อยตำรวจโทยุทธชัยจึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น แล้วนำกำลังตำรวจจำนวนหนึ่ง พร้อมด้วยพันตำรวจเอกประวัติเสมดี ผู้กำกับการสภอเมืองนครปฐม พันตำรวจโททรงศักดิ์หงส์นคร พันตำรวจโทสุรศักดิ์ปิ่นทอง รองผู้กำกับ พันตำรวจโทสิงห์ปานชา สารวัตรสอบสวน เดินทางไปยังที่เกิดเหตุ ภายในร้านเชษฐ์วัฒนา ซึ่งเป็นตึกแถวสองคูหาสามชั้น พบศพนายเชษฐ์รัศมีพิเชษฐ์อายุ ห้าสิบเก้า ปีเจ้าของร้าน นอนตายจมกองเลือดอยู่บริเวณหน้าประตูร้าน สภาพศพถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่เหนือคิ้วขวาหนึ่งนัด กลางแสกหน้าหนึ่งนัด ที่บริเวณบันไดชั้นสอง พบศพคนร้ายไม่ทราบชื่อ อายุประมาณ ยี่สิบ ปี มีรอยสักเต็มตัว นอนตายคาบันไดอยู่ มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ก้านคอขวาหนึ่งนัด ลำตัวสองนัด สะโพกขวาหนึ่งนัด รวมสี่นัด ตรวจค้นในตัวพบคีมและไขควง ซึ่งเป็นเครื่องมือสำหรับงัดแงะ ไม่มีหลักฐานแสดงว่าคนร้ายเป็นใคร ข้างศพมีปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่สองกระบอก จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน นายปริญญารัศมีเชษฐ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี บุตรชายเจ้าของร้านให้การว่า ก่อนเกิดเหตุกำลังนอนอยู่กับนายเชษฐ์ผู้เป็นพ่อที่ชั้นสาม ได้ยินเสียงคนเดินที่ชั้นสองจึงออกมาดู พบคนร้ายคนหนึ่งกำลังรื้อค้นหาทรัพย์สิน ตนกับพ่อจึงช่วยกันจับล็อกตัวคนร้ายไว้ได้ จากนั้นตนได้ลงมาที่ชั้นล่าง เพื่อโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มารับตัวคนร้าย ขณะที่กำลังจะโทรศัพท์ ปรากฏว่ามีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด จึงรีบวิ่งกลับขึ้นไปดู พบคนร้ายและพ่อนอนดิ้นทุรนทุราย เลือดไหลนองท่วมตัว ตนจึงพยายามนำพ่อส่งโรงพยาบาล แต่พอลงมาถึงหน้าประตูบ้าน พ่อก็มาขาดใจ เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว จึงต้องวางร่างพ่อไว้ แล้วรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุดังกล่าว ตำรวจสันนิษฐานว่าหลังจากที่นายเชษฐ์และนายปริญญาสองพ่อลูกร่วมกันจับตัวคนร้ายไว้ได้แล้ว นายเชษฐ์ซึ่งมีปืนถืออยู่ในมือได้ยืนคุมเชิงควบคุมตัวคนร้ายไว้ แล้วให้นายปริญญาลงมาโทรศัพท์แจ้งตำรวจ แต่สองพ่อลูกไม่ได้ตรวจค้นตัวคนร้ายจึงไม่รู้ว่าคนร้ายมีปืนพกซุกซ่อนอยู่ เมื่อคนร้ายเห็นนายเชษฐ์อยู่คนเดียวและอาจเผลอตัวจึงชักปืนออกมาเมื่อนายเชษฐ์เห็นเช่นนั้นจึงเกิดการดวลปืนกันขึ้นในระยะประชิด ทำให้กระสุนเข้าจุดสำคัญทั้งสองคนจนเสียชีวิตทั้งคู่ หลังจากตำรวจและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมกันชันสูตรพลิกศพเสร็จแล้วได้ส่งศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายไปผ่าพิสูจน์ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ในช่วงเช้าวันเดียวกันได้มีนายพวงเดชสำราญอายุห้าสิบเก้าปีบ้านอยู่หมู่หนึ่งตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองนครปฐม เดินทางไปดูหลักฐานที่พบในตัวของคนร้าย ซึ่งตำรวจเก็บเอาไว้ที่โรงพัก เมื่อเห็นสิ่งของเหล่านั้นนายพวงได้บอกกับตำรวจว่าคนร้ายชื่อนายสมศักดิ์เดชสำราญอายุยี่สิบสองปีเป็นลูกชายของตน เพิ่งพ้นโทษออกจากคุกเมื่อวันพุธที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เพียงแค่วันเดียวก็มาก่อเหตุลักทรัพย์จนเกิดการดวลปืนกันขึ้น ทำให้ลูกชายของตนและเจ้าทรัพย์ต้องเสียชีวิต เมื่อนายปริญญารู้ว่าคนร้ายเป็นเดนคุกที่เพิ่งพ้นโทษมาจึงกล่าวออกมาด้วยความเสียใจน้ำตานองใบหน้าว่า พ่อไม่น่ามาตายด้วยน้ำมือคนเลวเลย นับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมาเห็นพ่อถูกคนร้ายฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตาครับ